วางเอาโรตีใส่ไข่
ครับอืมโพสต์วิดีโอมีคนไลค์ใช่ไหม
ครับ
มันมีไลค์ไลค์ไลค์คนเสีย subscribe subscribe
อ่า อ่าบังเป็นคนประเทศอะไรครับเนี่ย
ฮะ
เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศไทยครับ
เป็นคนประเทศไทยอ๋อ
ใช่ครับคนอุบลนี่
คนอุบล
ใช่ครับ
ขายมากี่ขายได้ได้มากี่ปีแล้ว
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปี
ใช่ครับ
ตอนนี้บังอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ใช่ครับ
อ๋อขายตั้งแต่อายุสิบปีเนาะ
อายุอายุยี่สิบปีใคร
ขายอายุยี่สิบปี
ครับ
ขายมาสิบสามปีละ
ครับ
อายุยี่อายุอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้อายุสามสิบสาม
อายุสามสิบสาม
ครับ
ขายมาได้สามสิบปี
สิบสามปี
โอ้สิบสามปี
ครับ
อืมอายุ
อันนี้ใส่น้ำมันครับ
ครับผมเอาใส่น้ำมัน
ครับ
อืม
ใส่น้ำมันโรตีตีแล้ว
ครับ
ใส่กระทะแล้ว
มาใส่กระทะละ
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่ครับผมโอ้น่าอร่อยนะบางเนาะ
ครับครับ
บางอายุสามสิบสามขายมาได้สิบสามปีละ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ตีไข่ด้วยตีใช่ป่ะ
เราตีไข่เนาะตีไข่อันนี้ขั้นตอนตีไข่
ครับ ครับครับ
อืมครับกี่บาทครับใส่ไข่นะ
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อโอเคครับ
ใส่น้อย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
น้อยน้อย
น้อยเนย
ครับ นี่ใช่
อ๋อครับ
ใส่ไหน
ครับ
ครับใช่ครับเป็นเป็นเป็นคนมุสลิมเหรอ
ผมอ่ะ
ใช่
คนพุทธ
พุทธใช่ไหม
เออมันเหมือนคนมันเหมือนคนมุสลิมป่ะ
อืมนี่
อ๋อหนวดอ่ะ
นวดนะครับ
อืม ครับเป็นคนไทยพุทธนี่แหละครับ
อืม
แต่ไว้หนวดแต่ไว้หนวด
คน คนอุบลนี่บ่
ผมเป็นคนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อ่ารู้จักไหม
โอ้รู้จัก
อ่า
ก็อยู่ประเทศไทยอยู่นี่นานแล้วก็รู้จักหมดครับ
อ๋ออืมไม่อยู่ได้กี่ปีละ
อยู่ประเทศไหน
มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ
มาอยู่นานละ
นานละ
อ๋อ ไอแป้งนี่ก็ทำเอง
แป้งทำเองครับ
อ๋อ เห็นเขาใส่กล้วยใส่อะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมีหลายอย่างใส่กล้วยใส่มะม่วง
อ่า
ใส่สตรอเบอรี่ข้าวโพด
อ๋ออ๋อ
ผมจะทำธรรมดากับใส่ไข่อย่างเดียว
อ๋อใส่ไข่มันสูตรดั้งเดิมเนาะ
ครับ
ของผมตัวนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยว
แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้แห้งก่อน
ได้ได้ไม่เป็นไร ทำงานอยู่นี่เหรอ
ปกติดู YouTube ไหม
คุณเป็น engineer ใช่ไหม
ฮะ
เป็นที่เป็น engineer บ่
ใช่ใช่ใช่เป็น Engineering
โอ้ใช่ กินโรตีอร่อยอร่อยครับ
ครับ
ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำตาล
มีช่องทางการติดต่อไหมเผื่อเขาดู YouTube เขาอยากมาซื้อ ถ้าคนอุบลเนี่ย ถ้าคนอุบลเนี่ยสามารถมามาซื้อได้ที่ไหน มี
ใช่ไหม
มีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรไหมเผื่อเขาโทรมา
มีมี
อ่า ฝากฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
ครับ
ครับผม ติดตามนะครับ บังอะไรครับ
นั่นชื่อกัปตันครับ
บังอะไรนะ
ชื่อกัปตัน
ซิกกัปตัน
กัปตันชื่อกัปตัน
ซิกกัปตัน
ครับ
อ๋อ ซิกกัปตันครับ บังซิกกัปตันครับ อยู่อุบลราชธานีครับผม
ครับครับ
ติดต่อได้นะครับผม
ได้ได้ครับโอเค โรตีเมาหมดสั่งได้
โรตีถ้าอยากกินอะไรโรตีโทรมาได้นะครับ โอเคครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
โรตีโรตีโอเค